ฮัล lo สวัสดีมาพบกับไอซายอีกเซนเคยันนี้มาพบกับรายการเกล็ดความรู้สำหรับวันนี้เาสิมาแนะนำวิธีการถอนการติดตั้งโปรแกรมหรือว่าเกมต่างๆอย่างทื่วิธีก็คือเ้าไปลยกันเลยเนาะก่อนอื่นกให้ทุกคนเข้ามาที่ Control p a n นลหรือว่าบางคนอาจจะบุมีกัรมาพิมพ์ค t r l Alt d e ได้ C-O-N-T-R-O-L แล้วก็จะเห็นเนาะแล้วก็เปิดกันมาเลย e อ s y สเมือเขามาแล่านากาให้ทุกคนเลียนามันมันเป็นแมปของอันี้เนาะโดยการเข้ามาที่มุมขวาแล้วก็เปลี่ยนตัวะมิดเลยเมื่อเข้าได้น้าทตามบบนี้แล้วก็มาเข้าตัวโปรแกรมอ n นสต l l ์คลิกเข้าไปบัตหนึ่งจากนั้นเะาเข้ามา ทำการเลือกเบิง่งโปรแกรมที่เข้าต้องการจะถอกนการติดตั้งหรือว่าเกมหรือว่าโปรแกรม,มย่างต่างๆที่เข้าต้องการจะลบออกจากคอมเรากลับมาเลือกสมมติน่าที่นี่ฮะเราจะตัวอย่างไอซีเขอลบโปรแกรมมนานล้ะ Adobe Premiere Pro วิธีการลบก่าง่ายก็คือ มาดับเบิลคลิกที่โปรแกรมแล้วจากนั้นมันจะมีหน้าต่างของโปรแกรมออกมาเนะาะแล้วโปรแกรมมันก็จะตานม,มันจะเด่นขึ้นมาถามว่าเขาสิตรงการลบโปรแกรมเพื่อแทงเพก็คือเขาก็ได้กดยืนยันไปเนาะกด yes ไปแล้วก็รอทา่าบนึ่งแล้วก็สำเร็จอ่าเมื่อมันตอนการติดตั้งสำเร็จแล้วมันก็จะแจ้งเตือนออกมาบอกว่าการถอนการติดตั้งสำเร็จแล้ว และนี่ก็คือวิธีการลบเกมหรือว,ว่าลบโปรแกรมออกไปจากคอมพิวเตอร์ยังถึกตองแล้วโอเคคลิปนี้ก็คือสิจบตอน,นี้ถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์และก็ฝากกดติดตามให้ด้วยบายบาย